ไปถัก กลีบนะคะ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถักทั้งหมด เก้าหลักนะคะ ปักลงที่โซ่แรกนะคะ แล้วก็ C ควักไหมมาแล้วก็ผ่านแบบนี้เลยนะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก F นะคะ ถัก F ลงในห่วงนะคะ ควักเข็มผ่านห่วง F หนึ่ง F สอง ถัก F ทั้งหมด สิบเก้า หลักนะคะ ก็คือนับเฉพาะหลัก F ถ้านับหลักโซ่ด้วยก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ ถัก F ลงในห่วงแบบนี้ทั้งหมด สิบเก้า หลักนะคะ ตัวนี้ สิบเก้า นี่นะคะ พอได้ สิบเก้า ถ้านับตรงโซ่แรกขึ้นมาก็เป็น ยี่สิบ หลักนะคะ แล้ว C ตรงโซ่แรกนะคะ ควักไหมเข้ามา แล้ว C กัน เพื่อจบงานนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้โซ่สี่พลิกกลับนะคะ พลิก พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง เสร็จแล้วปักลงตรง มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราจะปักลงตามช่องตรงนี้ แล้วก็ ควักออก ทีละสองห่วง ทีละสอง แต่ว่าห่วงด้านบนยังไม่ต้องเอาออกนะคะ ให้เราพันหัวเข็ม หนึ่ง สอง แล้วปักลงในช่องถัดมาตรงนี้นะคะ แล้วปลดออก ทีละสองแบบนี้ แล้วนี้มันก็จะมีสามห่วง แล้วเราก็ควักไหมออกทั้งสามห่วง เป็นแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่ง สอง แล้วปักลง แล้วเราก็ X X แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็ปักซ้ำตรง ตรงนี้ แล้วเราก็ X ก็คือหนึ่งกลีบจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มหนึ่ง สอง ปักลงที่ช่องถัดมาตรงนี้นะคะ ปลดออก ปลดออก อันสุดท้ายก็ไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็มหนึ่ง สอง ปักตรงนี้นะคะ ลงในช่องถัดมา ปลดออก ปลดออก พอสุดท้ายปลดออกทั้งหมดเลย ถักโซ่หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงที่หัว F แล้วก็ X นะคะ X แน่นๆ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วปักลงตรงนี้นะคะ ให้ซ้ำ ก็คือโซ่สุดท้ายจะต้องซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำมันจะดูห่าง ตรงนี้ต้องซ้ำ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนตรงที่เราเริ่มต้น มันจะไม่มีช่องห่าง แบบนี้นะคะ ถักไปจนรอบนะคะ จนรอบกลีบ จนรอบวงกลมนะคะ กลีบสุดท้ายแล้ว แล้วก็จบงานนะคะ C ปิดงาน แล้วก็โซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ตัดออก เสร็จแล้วก็เก็บ หางด้ายนะคะ ขนาดของดอกก็จะอยู่กับขนาดไหมที่นักเรียนใช้นะคะ นักเรียนใช้ไหมขนาดไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็หนีบนะคะ อันนี้ตัวอีเกิลก็ชิ้นงานก็จะใหญ่หน่อย เพราะว่าเส้นด้ายเขาใหญ่ เส้นไหมเขาใหญ่นะคะ เสร็จแล้วลองเอาดอกมาวางดูแบบนี้ ดอกก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทากาว ให้ทากาวที่ดอก แล้วก็วางดอกให้ตรง คราวนี้วางดอกให้ตรงแล้ว เราต้องดูระยะก่อนว่า มันจะอยู่ลักษณะไหน วางแบบนี้ เราก็จะยิงกาวตรงนี้ แล้วก็วางดอกลงไป นะคะ กิฟก็เสร็จแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ